สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรา TT Premium Car กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์รุ่นหนึ่งนะฮะที่ถือได้ว่าเป็นรถที่กำลังได้รับกระแสนิยมอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวในเมืองไทยนะฮะสำหรับณตอนนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ ตัว T แปด Inscription คันนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวผมก่อนก่อนที่ผมจะไปเล่ารายละเอียดตัวรถของตัว Volvo คันนี้นะครับก็คือ Volvo เนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบตัวรถเนี่ยมีหลากหลาย segment มากเลยก็จะมีทั้งเป็นตัวรถเก๋งที่จะเป็นรหัส S นะครับแล้วก็เป็นรหัส V ที่เป็นตัว wagon นะครับแล้วก็เป็นรหัส เอ็กซ์ ซี ที่เป็นทรง เอส ยู วี นั่นเองนะครับผมตัว Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ เนี่ยก็จะเป็น เอส ยู วี ขนาดไซส์กลางๆนะครับที่คนไทยเนี่ยกำลังให้ความนิยมมากๆสำหรับรถยนต์ เอส ยู วี ไซส์ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัว Volvo เองเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งตัว variant นะครับสำหรับตัวตัวรุ่นรุ่นย่อยเนาะก็จะเป็นตัวท็อปตัวไม่ท็อปเนาะแต่ว่า Volvo เนี่ยเขาก็จะมีการออกแบบประมาณนี้ว่าจะมีตัว Momentum นะครับที่เป็นตัว Standard ตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็เป็นตัว R Design ที่จะเป็นตัวรุ่นกลางนะครับแล้วก็ Inscription ที่เป็นตัวท็อปนะครับหรือว่าบางรุ่นเนี่ยก็จะเอา Inscription กับตัว R Design เนี่ยที่อยู่ใน variant ที่มันอยู่เท่ากันนะครับคือรุ่นนี้เนี่ยจะเอาตัวที่เป็นหรูหราเนี่ยเอาไว้ตัวท็อปมากกว่านะครับผมแล้วก็เลยกำมาเกิดเจ้าตัวนี้ครับผมเป็น Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ T แปด Inscription ครับผมอ่านะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมีการตกแต่งยังไงบ้างที่ว่าเป็น Inscription นะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากที่ตรงบริเวณกันชนด้านหน้าคุณผู้ชมนะกันชนด้านหน้าของเจ้าตัว Volvo ตัวที่เป็น Inscription นะครับก็จะสังเกตว่าแถบตรงนี้นะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะออกแนวให้มันหรูหรานะครับก็จะมีการตัดด้วยเส้นสายต่างๆแล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นการตัดด้วยโครเมียมเนาะแล้วก็จะมีตัวแถบที่มันเป็นแทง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 ลงไปเนี่ยที่เป็นแบบโครเมียมให้มันดูมีความหรูหรานั่นเองนะครับพร้อมกับตาสัญลักษณ์ Volvo นะครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องสามร้อยหกสิบองศาก็จะมีตัวกล้องที่ติดอยู่ที่ตาตัว Volvo นั่นเองนะครับผมนี่สำหรับตัวด้านหน้ารถจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวไฟคุณผู้ชมไฟตรงนี้นะครับของ Volvo เนี่ยจะเป็นจุดเอกลักษณ์ของเขามากเลยนะฮะที่จะเป็นเป็นตัวไฟไฟ daylight กับไฟเลี้ยวเนี่ยแล้วก็ไฟหรี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นไฟที่เป็นรูปลักษณะแบบค้อนทอนี่คือจริงๆนะมันเป็น อินสคริปอ่าเขาเรียกว่า inspiration เนี่ยมาจากตัวค้อนทอนั่นเองนะครับพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบ อ่า Full LED นั่นเองนะครับอ่าสำหรับด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวด้านข้างตัวรถคุณผู้ชมคันนี้นะคุณผู้ชมนะ ได้ได้ตกแต่งชุดตกแต่งพิเศษนะครับเป็น inscription เนาะสังเกตว่าตรงด้านข้างตรงข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแถบสีโครเมียมแล้วก็ติดสัญลักษณ์ว่า inscription นั่นเอง แล้วก็รุ่นนี้นะครับได้มีการเพิ่มออปชันหรือ extra option สำหรับตัวล้อแม็กคุณผู้ชมล้อแม็กคันนี้ได้แบบขอบ ยี่สิบสอง จากตัว Volvo เลยนะครับผมอันนี้ก็รัดด้วยยางอ่ะสองหกห้า สามสิบห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้เลยก็มูลค่าล้อแม็กเนี่ยออกจากศูนย์ก็ประมาณ สองแสน กว่าบาทเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะฮะอ่าแล้วก็ตัวด้านข้างคุณผู้ชมด้านข้างก็จะเป็นรถทรง เอส ยู วี ที่หลายๆคนเนี่ยกำลังชื่นชอบกันเลยทีเดียวนะมีอ่า shoulder line ที่ค่อนข้างสวยงามโดดเด่นชัดเจนพร้อมกับไอตัวขอบประตูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นสีเงินโครเมียมนั่นเองให้รถคันนี้มีความหรูหราเหมาะสมกับความเป็น inscription นั่นเองครับผมอันนี้จะเป็นด้านท้ายของเจ้าตัว Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ ตัว inscription ของเรานะครับสังเกตได้ว่าตัวสัญลักษณ์ของตา Volvo ของคันนี้นะครับมีการตัวพ่นพลาสติกที่เป็นตัวสีดำแบบนี้เลยนะทำให้รถเนี่ยมีความสปอร์ตมีความลงตัวมากๆเลยนะฮะสำหรับการตกแต่งคันนี้นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายรถว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมนะก็กดเปิดนะครับสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายด้วยระบบไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะหรือใช้ระบบในการเตะเพื่อเปิดและปิดได้ด้วยนะคุณผู้ชมคันนี้ อ่านะครับขอให้มีกุญแจอยู่กับตัวเนาะเอาเท้าเข้าไปเพื่อเตะเปิดและปิดได้นะครับสำหรับในการวางของนั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัว พื้นที่สัมภาระด้านท้ายนะคุณผู้ชมนะวันนี้ผมเอาของมาให้เราดูด้วยนะว่าเออมันวางของแล้วลักษณะมันเป็นยังไงนะบางทีหลายคนนะดูในเทปเนี่ยอาจจะดูไม่ออกว่าเอ๊ะมันกว้างหรือมันแคบขนาดไหนเนาะอ่ามาดูกันนะครับสำหรับที่วางพื้นที่สัมภาระด้านท้ายนะครับตัว Volvo นะครับคันนี้นะครับไม่ได้มีการเสียพื้นที่สัมภาระด้านท้ายลงไปอย่างใดนะครับเพราะเนื่องจากตัวแบตเตอรี่ไฮบริดของ Volvo เนี่ยจะไว้กลางเครื่องนะคุณผู้ชมนะมันทำให้ด้านหลังเนี่ยมันเลยไม่เสียพื้นที่สัมภาระเหมือนรถยนต์ที่เป็นรถ plug-in hybrid เหมือนยี่ห้ออื่นๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ หนึ่ง มันได้ทั้ง balance ตัวรถนะสองนั่นก็คือพื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ยไม่สูญเสียไปนั่นเองนะคุณผู้ชมนะอ่าเห็นไหมครับว่าสามารถที่จะวางของอะไรปกติได้เหมือนรถยนต์ที่เป็น เอส ยู วี ปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ตัว Volvo เนี่ยเขาก็จะเปิดสามารถเปิดนะครับเพื่อตรงนี้ขึ้นมาได้นะคุณผู้ชมนะนี่นะครับก็เอาไว้มีการเอาไว้ของวางด้านท้ายตรงนี้ได้ด้วยนะสำหรับท่านใดเนี่ยที่ต้องการจะซ่อนของอะไรต่างๆก็จะมีพื้นที่ด้านล่างให้เราด้วยนั่นเองนะครับอ่า คุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นภายในรถของเจ้าตัว Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ T แปด inscription คันนี้นะคุณผู้ชมนะเห็นไหมฮะว่าภายในเนี่ยก็จะมีการตกแต่งสีสลับกันระหว่างตัวคอนโซลที่จะเป็นสีเทานะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวเบาะเนี่ยจะเป็นตัวสีน้ำตาลเข้มนะก็คือทาง Volvo เนี่ยจะตั้งชื่อว่าสี Maroon Brown นั่นเองนะครับต้องมาดูเลยว่าคันนี้นะฮะเป็นการตกแต่งที่ออกแนวหรูหรามากๆเลยนะครับในเรื่องของตัวเดี๋ยวเรามาดูตัวจอนะครับตัวจอฝั่งคนขับนะครับก็จะเป็นหน้าจอสีนะครับเป็นหน้าจอตัวดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับมีการปรับลูกเล่นมีในเรื่องของตัว Navigator ตั้ง ต่างๆเนี่ยโชว์เข้าไปที่ตัวหน้าปัดทั้งหมดเลยนะครับ พร้อมกับตัวนี้จะมีระบบ Head Up Display ด้วยนะคุณผู้ชมนะ สามารถที่จะปรับสูงต่ำปรับความเข้มของตัว Head Up Display ได้นะครับ พร้อมกับเวลาใครเปิด Navigator เนี่ยมันก็จะขึ้นบนจอนะครับ ตัวจอ center นะครับก็จะเป็นจอเนี่ยขนาด สิบ นิ้วนะคุณผู้ชมนะ เป็นระบบ touch screen ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีการปรับแอร์ปรับวิทยุปรับเครื่องเสียง แล้วก็ในรวมถึงระบบฟังก์ชันระบบความปลอดภัยทั้งหมดเนี่ยสามารถเข้าไปปรับในจอนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ มาดูตรงนี้เลยนะครับไฮไลท์ของเขาเลยนะก็จะเป็นในเรื่องของตัวหัวเกียร์คุณผู้ชมรุ่นที่เป็น inscription แทบจะทุกรุ่นนะครับก็จะใช้หัวเกียร์แก้ว Orrefors ตรงนี้นะครับเป็นคริสตัล Orrefors จากประเทศสวีเดนนั่นเองก็คือเพิ่มความหรูหรา มีการตกแต่งที่มันออกแนวแบบโทนแบบออกไปในทางแบบหรูหราแบบ luxury สุดๆเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่าตรงคอนโซลตรงนี้จะเป็นคอนโซลที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะว่าเนื่องจากตรงนี้เนี่ย อาจจะมีการในเรื่องของการติดตั้งแบตเตอรี่ไฮบริดเข้าไปนะครับวางกลางตัวรถนะครับทำให้ตรงนี้นะครับจะมีการสูงขึ้นมานิดนึงนะครับเพื่อลดพื้นที่อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกยังไงเหมือนกับพื้นที่ด้านหลังนะครับก็จะทำให้มันมันไม่เสียพื้นที่ด้านหลังลงไปนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว balance ตัวรถเนี่ยก็จะดีด้วยเวลาเราเข้าโค้งอะไรต่างๆเนี่ยเวลาแบตเตอรี่ไฮบริดเนี่ยมันมีน้ำหนักเนาะก็จะทำให้รถเนี่ยขับเคลื่อนได้แบบ smooth แล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่านะครับแล้วก็ตัวนี้นะคุณผู้ชมนะติดตั้งด้วยอ่าเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงคุณภาพสุดๆเลยนะครับคันนี้ให้เป็นเครื่องเสียง Bower and Wilkin นะครับขนาดอยู่ที่ สิบแปด ลำโพงนะครับก็จะติดตั้งรอบคันเลยมีตรงอ่าตรงกลางนะครับมีตรงประตูแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังนะครับก็จะมีรอบคันเลยทั้งหมด สิบแปด ลำโพงนั่นเองนะครับรุ่นนี้นะครับ Volvo เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยนะครับ Volvo เนี่ยจะให้มาเต็มรูปแบบในเรื่องของตัว Driving Assistance Package นะครับก็จะมีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับระบบอ่าในเรื่องของตัว Crest Assist ก็มีชะลอให้นะครับอ่า Adaptive Cruise Control ที่สามารถชะลอให้แล้วก็เบรกให้ด้วยอัตโนมัตินะครับพร้อมกับ Emergency Brake นะครับมี Blind Spot นะครับที่สามารถ Active ดึงกลับได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็มีเรื่องของตัวระบบ Lane Keeping Assist ที่มีระบบ Active ได้ดึงกลับได้ระบบหักหลบ Avoidance อะไรต่างๆ คือรุ่นนี้เนี่ยให้มาเต็มระบบของตัว Volvo ทั้งหมดเลยนะครับคือ Volvo เนี่ยเขาก็จะมีสโลแกนว่า Volvo for Life นะครับก็เน้นในเรื่องของตัวความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับขี่เป็นหลักนั่นเองครับผม คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเจ้าเครื่องยนต์ของเจ้าตัว Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ T แปด Inscription คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเครื่องรถยนต์ Volvo เนี่ยก็จะใช้เครื่องแทบจะ generation เดียวกันหมดเลยตั้งแต่ เอส หกสิบ วี หกสิบ นะครับจนมาถึงรุ่นตัวพี่ใหญ่หรือว่า เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นั่นเองนะครับคันนี้นะคุณผู้ชมนะเครื่องยนต์น่าสนใจมากๆเลยนะใช้เครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซี นะคุณผู้ชมนะแต่ไม่ได้มีแค่นี้นะคุณผู้ชมมีในเรื่องของตัวใช้ระบบ turbocharge ใช้ระบบ supercharge เข้าไปด้วยกันนะเฉพาะเครื่องยนต์ล้วนๆเนี่ยสามารถรีดพละกำลังแรงม้ารวมได้ สามร้อยยี่สิบ แรงม้าเลยนะและแถมไม่พอนะคุณผู้ชมมีในเรื่องของตัว Electric Motor หรือตัวมอเตอร์แบตเตอรี่ไฮบริดนั่นเองนะครับเพิ่มพละกำลังแรงม้ารวมสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้านะครับแถมไม่พอคันนี้นะครับมีการอัปเกรดตัว Polestar Engineer มาจากโรงงานของ Volvo ด้วยนะครับก็รีดพละกำลังแรงม้ารวมแบบสุดๆไปเลยอยู่ที่ สี่ร้อย ยี่สิบสอง แรงม้าโอ้โหเป็นรถบ้านที่มีพละกำลังเรี่ยวแรงที่รุนแรงมากๆเลยนะขนาดเครื่องยนต์แค่ สองพัน ซีซีเท่านั้นเองนะครับคันนี้นะครับมีแบตเตอรี่ไฮบริดที่เราสามารถชาร์จไฟเนี่ยวิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าหากท่านใดเนี่ยชอบรถที่มีความแรงแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้ก็เหมาะสมสุดๆนะและแถมไม่พอนะคุณผู้ชมคันนี้นะมาด้วยกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดและก็ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคุณคันนี้เป็น all wheel drive ด้วยก็จะมีการแบ่งให้เป็นด้านหน้าเนี่ยเป็นเครื่องยนต์นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นไฟฟ้าก็คือเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นั่นเองนะครับก็บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยโหมันตอบโจทย์สุดๆเลยวิ่งไปไหนก็ได้นะคุณผู้ชมนะก็ถือว่าค่อนข้างแบบเป็นรถที่ฮอตฮิตมากๆในเมืองไทยเลยครับผม คุณผู้ชมครับเจ้าตัว Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ T แปด inscription ของโชว์รูมของเรานะครับวันนี้จะเป็นคันสีดำนะฮะแล้วก็ภายในเนี่ยจะตกแต่งเป็นสีภายในสีน้ำตาลหรือว่า maroon brown นั่นเองนะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ วิ่งทั้งหมดอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับราคาตั้งไม่แพงเลยอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะคุณผู้ชมก็จะได้ทั้งระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวล้อแม็กที่เป็นการตกแต่งพิเศษจากตัว Volvo ที่มีมูลค่ามากกว่า สองแสน บาทนั่นเองครับผมหากท่านใดนะอยากเข้ามาทดลองขับอยากมาชมรถจริงนะมาดูภายในอยากมาลองนั่งนะครับติดต่อผ่านช่องทางที่ขึ้นบนจอได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ